แต่ถ้าน้องๆนะคะอยากจะได้นะคะตัวเลโก้แบบนี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียน แล้วก็มีใบพาสปอร์ตนะคะมารับตัวตุ๊กตาจากเลโก้ได้เลยตัว brick นะ ให้ไปเลยค่ะนะคะต่อ 1 ท่านต่อ 1 สิทธิ์นะ และสำหรับนะคะโกคาร์ทของเราเลย เราจะมีให้น้องๆได้ร่วมสนุกนะ รอบละ 5 ท่านนะคะ ถ้าครบ 5 ท่านก็สามารถที่จะเริ่มร่วมสนุกกันได้เลย นักซิ่งของเรานะคะพร้อมแล้วในรอบนี้นี่ขับกันแบบชิวๆได้เลยค่ะนะคะ รอบของเราก็จะเปิดให้ร่วมสนุกกันทั้งวันเลยเนาะแต่ถ้านะคะวันนี้อยากจะร่วมกิจกรรม อยากจะได้นะคะของจากดีนี่ของเราเลยก็จะมีเกม 2 เกมด้วยกัน และมีนะคะในราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อในราคา 1 แถมให้อีก 1 นะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมกันได้ใจเย็นๆกันนะคะตัวเองจ๋าอย่าขับออกมาข้างนอกนะ <laughs> ขับแค่ในลานกิจกรรมนะคะ โอ้โห ซิ่งมากนะคะตัวน้อยของเราใจเย็นๆนะหักพวงมาลัยด้วยนะคะ และดีนี่ของเราเลย ก็จะมีนะคะให้โยนห่วงรับของรางวัล แล้วก็อาจ สนุกพร้อมมั่นใจพร้อมทุกกิจกรรมนะคะ ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้อีกด้วยค่ะนะคะไขรหัสลับเลย เล่นยังไงคะอันนี้มาร่วมเล่นกันค่ะ อ๋อ ก็คือ แปะรูปให้ตรงกัน อ๋อ แปะรูปให้ตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าแปะตรงปุ๊บก็จะได้รับของรางวัล 1 ชิ้นไปเลยค่ะนะคะจากดีนี่นะ และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะพี่จูนจะไปให้นะคะน้องๆทุกท่านเลย ได้เจอกันนะคะกับตัวมัสคอตน่ารักน่ารักเลยจากฟาร์มเฮาส์นะคะ ถ้าวันนี้น้องๆอยากเต้นอยากร่วมสนุก